ดับต่อไปนะครับก็ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับมีอะไรจะบอกกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ก็ ในวันนี้นะครับวันดี วันดีมาก ก็ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อ๋อยังนะครับยัง อ๋อโอ้โหเพิ่งเริ่ม ครับอันนี้แบบล่วงหน้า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  ก็ขอบคุณพ่อแม่นะครับที่ ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ขึ้นมา
ดีแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ดีนะ อุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ พ่อแม่ครับพ่อแม่ พูดแล้วครับพูด ก็ขอบคุณครับขอบคุณงานผู้ใหญ่ด้วยครับ
ก็ ขอบคุณพ่อแม่ทั้ง สองฝ่าย แล้วก็ขอบคุณครอบครัวทุกคน แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ วันนี้ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยค่ะ
แหม ข้างหลังรู้สึกจะสนุกใหญ่เลยครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่สาวๆที่โสดเนี่ย
ใช่ค่ะ บ่งบอกถึงใช่ไหมคะบ่งบอกถึงว่า
สาวๆโสดดีกว่า รอคอยหน่อย
สาวโสดอะค่ะท่านใดสาวโสดคะขอเชิญหน้าเวทีเลยค่ะ
เอ้ย
ผู้หนุ่มโสดก็ได้นะคะหนุ่มโสดสาวโสดได้หมดเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญนะคะ
พี่ๆน้องๆครับมาเลยครับ ใครรู้ตัวว่า
ด้านหลังมีไหมคะด้านหลังค่ะ
ยังไม่ได้เข้าพิธีหรือว่ายังไม่มีแฟนอะไรเงี้ย
น้องน้ำหวานคะ สาวโสดค่ะเชิญเลยนะคะหนุ่มโสดสาวโสดนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุนะคะ อ๋อ เชิญเลยค่ะ ไม่จำกัดอายุนะคะเชิญเลยค่ะ อ๋อสาวด้านหน้าค่ะมาแล้วนะคะ มีอีกไหมคะสาวๆหนุ่มๆ
ครับเราต้องการอีกประมาณสัก5 คนครับเดี๋ยวเราจะปิดรับโควต้าแล้วนะครับผม วานน้องไอซ์ครับน้องไอซ์เกมสาวๆมาเลยครับน้องไอซ์ครับวานด้วยนะครับผม
พร้อมไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะดิฉันจะให้เจ้าสาวโยนเลยนะคะ
เชิญเจ้าสาว ครับเดี๋ยว
ค่ะขอโยกหน่อยค่ะโยกหน่อยค่ะด้านล่าง โยกไหมคะ
สาวโยกครับ
เอาไปรับช่อดอกไม้โยน หน่อยค่ะ ค่ะโยน หนึ่ง สองสาม
โอเคครับ
ขอเชิญบนเวทีหน่อยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีในค่ำคืนนี้นะครับผม จะเป็นท่านต่อไปครับที่จะสละโสดนะครับ
สาวสวยในค่ำคืนนี้นะคะที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับดอกไม้ในงานคืนนี้นะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ครับ ถ้า คุณเติ้ลครับ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย จะให้ผู้โชคดีเนี่ยมากล่าวรู้สึกอวยพรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้แล้วจะต้องให้ผู้โชคดีท่านนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กล่าวอวยพรนะอาจจะต้องคล้องมาลัยด้วยนะ
เราเปลี่ยนเป็นให้ผู้เจ้าบ่าวสาวใช่ไหมคะอวยพรดีกว่า
ครับ
ในค่ำคืนนี้สำหรับงานในค่ำคืนนี้ ค่ะอายุเท่าไหร่คะขอโทษ 7ค่ะ 17 17นะคะ17
17
77อ๋อ77ค่ะนึกว่า17นะ
ครับเดี๋ยว ให้คุณย่านะครับ อวยพร ให้คุณพี่นะครับ คุณย่าครับ คุณย่าครับอวยพรให้หลานหน่อยครับสองคน
ขอให้หลานเป็นเหลนแล้วล่ะ
เหลนครับเหลนนะ
ขอให้เหลนทั้งสองจะมีความสุขความเจริญให้อยู่ยั่งยืนตลอดไปจ้ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ผู้โชคดีครับวันนี้
สาวสวยในค่ำคืนนี้นะคะที่ได้รับดอกไม้ช่อนี้ไป อายุ 17 ค่ะ
77
เอา77 ใช่ไหมคะ แต่ยังอ่อนอยู่นะคะหน้าอ่อนอยู่
ครับ
แข็งแรงนะคะที่จะสามารถแย่งชิงดอกไม้กับพวกสาวๆได้
เมื่อกี้ผมเห็นกระโดดด้วย
กระโดดค่ะดิฉันเห็นแบบเฮ้ยข้างหน้าเลยเนี่ยเก่งมากเลยนะคะแข็งแรง
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับและในลำดับต่อไปนะครับ ก็คงจะหมดเรื่องพิธีการแล้วครับก็ ยังไงก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน งานมงคลสมรสระหว่างคุณ sirion และคุณสาโรจน์ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ อ๋อ ได้เลยครับอันนั้นได้อยู่แล้ว ครับ ยังไงก็ถ้าจะเดินทางกลับนะครับก็คืออวยพรล่วงหน้านะครับก็คือเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ท่านที่ยัง ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับห้องน้ำนะครับเดินออกทางด้านประตูครับอยู่ด้านขวานะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ เดี๋ยว เจ้าบ่าวเจ้าสาว จะมีอะไรมา โอเคครับเดี๋ยว
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเดินไปถ่ายรูปนะคะตามโต๊ะหรือว่าจะไปทักทายแขกได้เลย